พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ช่วงเช้าค่ะ
เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากอากาศแห้งไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน